ไม่ว่าจะกี่คะแนนก็เถอะ จะเลี้ยงคุระซูชิหัวละพัน
เดี๋ยวผมพาไป Warner Brother
ทำไหนครับ Warner Brother
พี่อยากเล่นตัวไหนพี่เอาเลย
ผมอยากเป็นพี่อะได้ปะ
มันมีกี่ตัววะไอ้เหี้ยกูเอาตัวนี้ไปเลย
กูเป็นอะไรดีเนี่ยฮะกูเป็น
ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยเพลง
พี่เจเล่นตัวอะไรอ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวมึงก็รู้เองว่ากูเลือกเป็นตัวอะไร
ใครวะครับผมกดสุ่ม
กูเล่นเป็นตัวนี้ไอ้เหี้ย
ด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโฮมแลนเดอร์ไอ้สัตว์
ลุงเล่น ฟังอยู่พี่ สนต่อ เอาโทษ
เจอยู่ไหนพี่เจอยู่ไหน
ตัวอะไรเนี่ย
ข้างในพี่เจปะ พี่เจเป็น wednesday เหรอผมเป็นสไปเดอร์แมนผมเป็นใหม่ผมเป็นสไปเดอร์แมนเอาโอ้มึงจะเอาสไปเดอร์แมนอะ
กูนี่แหละ wednesday
มึงจะเอากับสไปเดอร์แมน2099เหรอกูมิเกลโอโฮล่านะเว้ย เจพี่เจสไปเดอร์แมน
ไม่มีโล่วะ
เฮ้ย
จี้มึงตัวอะไรอ่ะอุ้ยกูโดนเวเดย์ต่อย
ผมไม่ได้โมก
พี่เจต่อยผมพี่เจต่อยผม
ก็
ไม่ทันละ
เอาดิ
เฮ้ยกูโดน
เฮ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เกียน
เฮ้ยลิขสิทธิ์
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
พี่เปลี่ยนลองเปลี่ยนตัวได้นะ
มีตัวที่กูเล่น
ไม่บอก
เฮ้ย
เปลี่ยนใหม่
โดนแน่
กูโดน เฮ้ยกูไปอีกจักรวาลนึงเรียบร้อยอีกจักรวาลนึง อีกจักรวาลนึงเลย
พี่เจอยู่ไหนพี่
พี่โดนผมแน่เนี่ย
อยู่ไหน พี่เจมาเจอผมหน้าออสคอปทาวเวอร์
อยู่ไหนวะ
ออสคอปทาวเวอร์ เจไหน
I'll take it from here.
เฮ้ย
I hate you. I've always hated you.
อ้าวจี้
คุณว่าคุณเร็วกว่าผมเหรอ
ใช่
โอ้โ
คุณ
แล้วพี่เจอะ
หไอ้เหี้ยฟิน
ว่าผมเร็วกว่าผมเหรอ
พี่เจ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
กูตามพี่เจละ
ว้า
เร็วบอกมึงใจกูยังเร็วบอก
เอาดิ มังพี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้พี่ว่าไหมนะ ว้า
กูโดนไข่เนี่ยไอ้สัตว์เลือดร้อยมาก็ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูกด skill แล้วกูมันไม่ออก เอา
ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอละ
พี่เจตัวโซเยอร์บอยอ่ะ เอาไอ้เหี้ยนั่นพี่เจเหรอเราไม่บอกกู รอมึงแน่มาไหนโอ้ยเหี้ยกูโดนโซเยอร์บอยกระทืบ พี่เจ อย่าซื้อซูเปอร์แมนยุ่งผม
เออโดน
ว้า
Springtrap เออ Springtrap เออ Springtrap
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
3 2 1อะไรวะเดี๋ยวนะ
เออ Springtrap เออ
เอ้าเนี่ยกูกลายเป็นรัดบอสกูกลายเป็นบอสพวกมึงต้องลุมกูโอ้โหลุมกูจริงๆไม่รอให้กูวิ่งก่อนเลย
ใส่หมวกเลย ใส่หมวกกูว่าโดนลิขสิทธิ์ชัวร์ไอ้เหี้ย
มีตัวอะไรบ้าง
กูปิดเสียงก่อนเลยไอ้เหี้ยกูไม่เอา
พี่ต้องบอกเสียง
ปิดเสียงแล้ว กูปิดเสียงแล้ว กูต้องปิดเสียงว่ะ
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่
ต่อไปเลือกต่อไป ตัวไหนดีนี่เลย
ผมคือ
เจรอพี่เจก่อน
ออสกอมทาวเวอร์
โดนผมแน่
พี่เจมา
นี่ไงกูมาแล้ว
นี่พี่เจมา
เดี๋ยวกูมา
พี่เจ SCP เหรอเป็นทหาร SCP เหรอ
พี่โดนผมแน่โอ้ย
เอ้าพี่เจแม่งสวนเลย
เอาพี่เจสวนหัว
เจอย่าทำน้อง อย่าทำน้องดิ เชี่ยอย่าต่อยอุ้ยกูบอกเลยอย่าต่อย พี่เจเอาอ่ะ
มันกด skill 5ไม่ได้อะ
skill 5เป็นท่า finish พี่ไว้ใช้เวลาศัตรูเลือดแดง อ่ะพี่ลองต่อยจีเลือดแดงดู อ๋อพี่เจแม่งไม่ยอมต่อยเลยโอ้ย
ผมไม่ให้พี่ต่อยแล้ว
เจ
เดี๋ยวมาต่อยผมต่อยผมอ่ะนะฟินิช
เอ้าหายไปไหนแล้ว
โอ้ยช่วยด้วย
เอา จี้ไปไหนวะอ๋อเนี่ยจี้รอจี้ตัวแดงอ่ะลองกดเลข5ตรงจี้เดินไปกดเลข
มาแม่ผมช่วยนะ อ่ะ มา
5
5นี่เห็นปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยว้าว
เฮ้ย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 
ว้าว
มาพี่เจตอนนี้เหลือแค่คุณกับผม
มาไอสัตว์มึงโดนตุ๋ยแน่ไอ้เหี้ยเอ้า ไปไหนแล้ววะ
จะเอาใช่ปะ
มึงสู้ SCP กูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยของมึงก็แค่ไอ้เหี้ยแก่คนนึงไอ้สัตว์แก่ไอ้เหี้ยแก่ถ้ากูตายกูยอมให้มึงตุ๋ยตูด
คือคน อะไรนะพี่ว่าไงนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้พูดเลย
พี่ว่าไงนะ ว่าไงว่าไง ไอ SCP ว่าไงว่าไง ว่าไงฉันให้โอกาสแกทำลายโลกนี้แล้วนะ
ยุ่งอ่ะพี่
อ้าวไม่ชนพี่เจด้วยพี่เจไอ้มาร์กก็ล่อมือล่อไอ้มาร์กก่อนเลย
ไอ้
กูรู้พี่มาร์คพี่เจมันเล่นตัวน่ากลัวแล้ว
พี่เจพี่เจตัวไหนมาเนี่ยพี่เจเป็นพี่ได้กูยืนมองมันอยู่เนี่ยได้มาเนี่ย
นี่ไอ้ตัวนี้
มุดดินมันไม่ชนเลย
โอ้มึงไอ้จี้เหรอมั้งไอ้จี้โดนแล้วเฮ้ย นี่ SCP
SCP นี่ SCP
เฮ้ย
SCP สักอย่างหนึ่งโง่ๆกากๆ SCP มาแล้ว SCP นี่
โอ้ย
SCP SCP
กระเด็นไปซะ
พริบตากระพริบตา SCP SCP
SCP
SCP
อ่ะเปลี่ยน map
SCP
เปลี่ยน map เปลี่ยน map เปลี่ยน
อ้าว
map
ไอ้เหี้ย
เอา
เปลี่ยน map เปลี่ยน map
อยู่ๆก็วาร์ป
เอาเฮียแม่งตีกันนัวทีนี้
SCP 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 อะไรก็ไม่รู้อะไร แข็งแกร่งเหรอ
โดนใครโดนกูไอ้เหี้ย
ไม่
รับเคราะห์แทนหน้าไอ้สัตว์
SCP หลบ
กู
ทำอะไรไม่ได้เลย SCP กู
รับเคราะห์
SCP ทำอะไรไม่ได้เลย เออ
เดี๋ยวบอสกูตาย กูโดนใครกันไม่รู้ฆ่าตาย
ข้าน้องโกไอ้เหี้ย SCP
พี่เจดูรู้ตัวเองด้วยนะบอกว่าฆ่าน้องกูดูเลยพี่
ไปบทมากแล้วพี่
มึงฆ่าน้องกูนี่หลอกเลย หลอก เออ กูโดนหลอก เละเลย หายไปเลย เฮ้ย
โอ้ย
ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
skill ไม่ออกที่มาต่อยกูเหรอ
พี่เจอยู่ไหนพี่ พี่ไม่เจอพี่เจข้างหลังมาข้างหลังข้างหลัง
กูวินเหล
หันหลังมาพี่เจเห็นปะผมกระโดดอยู่ไม่เคยจะสั่นเจอมูซันดีกว่ามาเราไปสู้กันเงียบๆเราสู้กันเงียบๆพี่เจเดี๋ยวไม่จะมีคนมายุ่งเรามาสู้แถวนี้ด้วย
อยู่ไหน มึงคิดว่ามันมีคนตามมาหรือเปล่า
ไม่มี map ตันละ map ตันละ พร้อมยังพร้อมยัง
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะ
ถ้ากูมี moonwalk กู moonwalk ใส่เลย บิลลี่จีนเอ้ย
นี่อูซัน
เอ้ย
เชื่ออปะชวอล์กิ้ง
เออ เออเออ moonwalk ใส่เออ moonwalk ใส่
อุ้ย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 พี่เจแม่งต่อยหมวกมูซันหลุดว่ะ
ชิลเลอร์ เออเออ Another One Bites the Dust นะ Bite the Dust ไปเลย
โอ้โห
เออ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  moonwalk ใส่เกา เออเออมึง moonwalk กูก็ moonwalk ได้ เออเออ
โอ้โหไอ้สัตว์
เออเออเอ้ย Smooth Criminal ล่ะ อันนี้อะไรวะ
ไม่บอก
Earth Healing heal the world ไอ้สัตว์
ใช่ฮิวตัว
เออ heal the world กูก็ heal ได้วะ
กด skill ไม่ออก
ทำไม skill 5มันกดไม่ได้อะ
skill 5เป็นท่า finish ผมบอกพี่ไปแล้ว
กดตรง skill กด skill ไม่ค่อยออกเลย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย bad counter เฮ้ยนี่นี่นี่เออ
เอา โดนซอมบี้กัดรัวๆเลยแล้วคือกูกด
มัน
skill ไม่ออกคืออะไรอ่ะ
มีซอมบี้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเลยพี่โดนอยู่เนี่ย
เอามั่งดี
ตบกันตรงเนี้ยแหละ ตบกันให้หมดเลยเนี่ย ดวงกู
เออเอาเลยเอาเอา
โดนหมด <laughs> นี่เป็นไง
ที่ละ ไอ้เหี้ย มันไม่มีตัวอะไรเท่ๆเลยอะ นี่ไงเท่สุดแล้วอุ้ยทำไมมันนัวจังเลยอะตรงเนี้ย ไม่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 อย่ามาค่ะ ไม่ไอ้เหี้ยไม่กูหนี ไอ้ก็ไหน
ว่า
ก็หนีหนีเลยในมึงเป็นใครไอ้เหี้ยดำปะเนี่ย
จะอยู่ไหนอะ กูเอง วันเอ
<laughs> วันเอนี่นี่ขีดได้
ตรงนี้เรามาตรงนี้ดีกว่าเรามายุ่งตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยมึงมาขึ้นไมเยอร์เหรอ มาขึ้นไมเยอร์เหรอ วันเอวันเอวันเอ
เน่ อัลตร้าแมนอัลตร้าแมนไอ้เหี้ย
เป็น
เออสอบเออชวกก็หนีเลยหนีหนี
กดยากเข้าเรื่อง
หนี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 เลยไหน หนีเลยหนีเลยหนีเอาเอา
มันก็อยู่ไหนกันวะ
โอ้ยชิบหายโดนตัวเสือกตัวเสือกว่ะพี่เจ
เอา เอา เอา
เฮ้ย
ไอสัตว์
วันเอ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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็โดนมันไอ้นี่เนี่ยนะ
หนี
ไอ้สัตว์
อะไรพี่
มันเคยมีฉากนี้ในไอ้นี่ด้วยเหรอวะในหนังก็ไม่มีนะเว้ย
ซูเปอร์แมนนะ
โอ้โห คือถ้ากูจะกด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
skill
เฮ้ย
ไม่ใช่คุณจะมาช่วย
พลังแสงอาทิตย์เด้อ
ง่ายขนาดนี้แล้วกู
อาทิตย์โอ้โห
ใน ครั
พี่เจกูบักกูบักกูบัก
ไปไหนวะ มันไป เอ้าไอ้เหี้ย
กูติดอยู่บนนี้กูลงไม่ได้พี่เจเหวี่ยงกูขึ้นมา
เฮ้ย
พี่เบี่ยงผมมาพี่ชอบเลย
กูลงไม่ได้มึงบินได้อะกูบินไม่ได้อะกูเป็นไมเคิลฟาราเดย์
แล้วพวกพี่อยู่ไหนวะเนี่ยผมนั่งเดินหาพวกพี่อยู่ไม่เจอ
ไม่บอก
อยู่ในใจเสมอ
เดี๋ยวกูจะเดินจะเจอกูจะหัวเราะให้
โอ้ยเหี้ยพี่เจแล้วกูไปติดอยู่ในไหนพี่เจกูติดในกำแพงกูติดในกำแพงพี่เจอยู่เดินมาตรงหญ้าดิตรงหญ้าเห็นปะหญ้ากำแพงหญ้าดูดิสายมือนั่นอะไรเห็นชื่อกูยังเห็นชื่อกูยังกูติดในกำแพงเลยพี่กูติดอยู่ในบ้านเนี่ยบ้าน
อยู่ไหน ไหนวะ
อ๋อเห็นแล้วอ่ะอ๋อเห็นแล้วนะ
สีม่วงเนี่ย พี่เจกูออกไม่ได้ไอ้สัส
เออกูต้องโชกมึงโอเคออกมา
อ้าวไอ้เหี้ยโชคอ้าวเหี้ยแล้วกูกระเด็นหายไปเลย
ไอ้เอ้ยกูจะโชกมึงสักหน่อย
เอาคืนโชกหัวนี่ โดนวันเอหน่อยไหมวันเอ
ใครวะน่ะ
มา
อยู่ไหนกันน่ะ
ก็บอกออกละ
เอาอยู่นู่นเหรอ
อืมอืมอืม
ที่เดิมพี่เจ
เอ้าอืมโอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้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 ยโอ้ยกูโดนไปด้วยเลยไอ้สัตว์
น้องกูแม่งเก่งกันจริงกับคนไม่มีทางสู้อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวต่อไปกูเล่นเอเลนเยเกอร์เดี๋ยวต่อไปกูเล่นเอเลนเยเกอร์มั้ง
ไอ้ยี่ใครวะ เคาน์เตอร์ว่า ยังไงแล้วคุณเจ้าของช่องผมก็คือแอดมินของคน
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยแอดมินช่องเหรอฮะแอดมินช่องเหรอไอ้แม่เย็ดนี่เออ
นี่ให้ ไม่มาดิ
อยู่ไหนกันอะบ้านหลังเดิมปะ
ฮีน ฮีนแล้วเออเออมืดดำมืดคติดำมืดเรียบร้อยเคโทสเหรอฮะฮะ
ด้วย
มามึงมา
เคโทสเหรอฮะมึงใครเนี่ย
เอเลนเยเกอร์เว้ย เป็นไง
เฮ้ย
เอ้ย
ไททัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไททัน
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูติดอยู่ในน้ำแข็งโค
ด้านนี้ผมไม่ชอบ ดูอยู่ โอ้ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย finisher กู finish ไม่ได้อ้าวก
เดี๋ยวูมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่
ลงไม่ได้ อ้าวกูลงไม่ได้อ้าวลงได้แล้ว
เอ้า เฮ้ยวิ่งเร็วพี่วิ่ง
finish
ไททันแปลงร่าง
วิ่ ง ว้าว
เป็นไงอยากโดนไททันดุด้วยคนวะ
เดี๋ยวถ้าได้คนร่วม
กูเป็นตัวอะไรกูยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห
นั่นสิพี่คือตัวอะไรวะ
โดนกูแช่แข็งเลยแข็งเห
แข็งเลยเหี้ย
ไอ้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
รอแข็ง
ทำไมมันใช้
โอ้โห
Darkness Heal ไม่ได้หรอวะ
ไอ้สัตว์แล้วคือมึงมานั่งตีอยู่กูแล้วกูก็กด skill ไม่ค่อยจะติดไอ้เหี้ย
ฮาฟู หวัดดี ขอกอดหน่อย
บ๊ายบาย
เฮ้ยวิ่งหนีแล้ว เออ มึงอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ที่เดิมพี่เจ
ไอ้สัตว์เนี่ย
ไหนที่เดิมตรงไหนวะ
ที่เดิมที่ว่าพี่ตายเมื่อกี้
ไม่เห็นเลย
รู้สึกอะไรนี่นะ
บ้านหลังเดิมอะเดี๋ยวออกมายืนรอหน้าบ้านเห็นยังสุดแมปสุดแมป
เป็นแบบไหนวะอ๋ออีกฝั่งเลย
โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุกไหนออกมายืนหน้าบ้านวะ
เห็นยัง
ผมเห็นพี่แล้วนะผมเห็นพี่ปื้มมันน่ะพี่เห็น
กูก็สุดแล้วนะไม่เห็นเลย
พี่คนละแมปเปล่า
อีกฝั่งหนึ่งพี่อีกฝั่งหนึ่ง
คนละฝั่งเปล่า
เออวะ
คนละฝั่งหรือเปล่า
เมื่อกี้กูก็ไปนะไม่เห็นเลย
ก็ที่เดิม
ที่เดิมนะพี่เนี่ยผมยืนรออยู่น่ะ พี่ปื้มก็ยืนรอน่ะอย่าง โบกคนขาเด็ก
พี่สะดุดพี่สะดุดพี่สะดุด
เอ้า
เอาเปลี่ยน map เปลี่ยน map เอ้ยมีบอสมีบอสใครได้เป็นบอสไอจี้เป็นบอสเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอ้าวชิบหาย
ไอจี้เป็นบอสไอจี้เป็นบอสลุมมันทุกคนเพื่อเอเลนเยเกอร์ซาซา
อือ
พี่เจพี่เจพี่เจไอจี้เป็นบอสลุมมัน พี่เจดัตเวเดอร์สู้ดัตเวเดอร์เอ้ยดัตเวเดอร์ดัตเวเดอร์ดัตเวเดอร์กูโดนต่อย
ยี่ นี่
ทำไมกูกด skill ไม่ได้วะ
อะไรพี่อะไร
อ้าวเหี้ยโดนหลอก
พี่เจเป็นไร เราต้องชนะมาให้ได้พี่เจ
กูโดนมันหลอก <laughs> กูตกใจ
โดนอะไรมาหรอกพี่เป็นดาร์ธเวเดอร์นะเว้ย ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
กูกับมึงมาสู้กันทำไมเนี่ยกูกับมึงสู้กันทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมกูต้องกดไอ้ skill ด้วยวะไอ้เหี้ยกูต้องสู้กับไอ้จี้ไอ้เหี้ย อะไรวะ
ถามพี่เจเหรอมึงโดน
โดน
ยา
กู
ผมนะ
Tell me what it is
พี่สู้ผมไม่ได้หรอก
มึงไอ้เหี้ยจี้ โหโหเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออเออ
พี่สู้ผมไม่ได้หรอก
เออเออ เออเออเออแข็งเออเลช อ๋อ
พี่ว่าอะไรนะ
เฮฟวี่เฮฟวี่
เอออะไร
เซเบอร์ กด saber throw ไอ้ ลีฟเออหนีเลย
แต่ละได้เวลาแล้วกูได้เวลากูละแปลงร่างไททัน
เฮ้ย แล้วกูจะต่อยแล้วกูจะฆ่ามันยังไงวะ
โดนคนเดียวไอ้เหี้ย
แล้วกูจะฆ่ามันยังไง
เสร็จกู
ไอ้เหี้ยกูโดนคนเดียวไอ้เหี้ย
เอ้าไม่โดนจี้อ่ะไม่โดนจี้
แล้วไม่อะไร
ไอ้
อ่ะ
โดนผมหน่อยหนึ่งเลยอ่ะ
สัตว์แม่งรอกูตรงคนเดียวเลยพูดหนีเลย
ไปข้างล่างไปทางตายยากจังวะไอหุ่นสปิน
ทำไมพี่มัน
ไอ้สปริงแท็บ
กูแช่มึงต่อ
อ้าว
สปริงแท็บนั่งโง่
แชร์ทูเลย ทำไมมันตายยากจังวะไอ้ส้นตีนน่ะเฮ้ย
มันเป็นบอสไงจี้เป็นบอสเซิร์ฟต้องให้คนทางเซิร์ฟมาช่วยกันลุม
แต่ไม่ลุมอ่ะ
เพราะเราลุมกันสองคนมันก็ต้องยากแล้ว
นี่นี่นี่
พี่เจผมตายแล้ว
นี่
เอากูไอ้เหี้ยกู
เอ้า กู
พี่กู
โอ้ยเหี้ย
นึกว่าจี้สัตว์
เอา
หน้าเอเลนเยเกอร์ไงมึงถามว่าเป็นจี้ดูพี่มึงนะจี้พี่มึงเหยียดอะ
ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะ
มึงไอ้เหี้ยมึงกลับไปเป็นหุ่นกระป๋องมึงซะไอ้ควายนี่หนีเลย
เดินหนีอ่ะ
อ่ะดึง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 หนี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  อ้าอ้า อ้า
พี่ว่าเนี่ย
อะไรวะ
โดน
กูต้องตกใจอีกใช่ไหม
เจพี่เจพี่เจ
คำตะแกง
ฮะ
พี่เจได้เป็นตัวอะไรพี่
เดินนะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิมเนี่ยพี่เจเล่นตัวอะไร
ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
พี่เกิดมาแล้ววิ่งขวา
ฝั่งนู้น
ยืนยืนยืนกลางยืนกลางถนนนะยืนกลางถนน
เลยพี่วิ่งขวามือพี่
ใช่อ้าวไอ้เหี้ยพี่เจเล่นเพนนิไวท์เนี่ยว่ะเพนนิไวท์เจอสปริงแท็บ
อะ
ออกไปออกไปจี้ไป
เฮ้ย The Maker Maker เหรอ
The Maker ใช่
เออ
ชายที่ฉลาดที่สุดในโลก
ฉลาดจะแค่ไหนกันเชียววะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ย
โอ้
อะไรพี่เจเป็นอะไร
กลัวกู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 
กูโดนกูโดนกูโดนกู
ไม่ เออ
นี่โดนกูนี่โดนกูโดนกูต่อยโดนกูต่อย
เออ นี่ดีกลัวกูซะ
เฮ้ย กลัวจังเลย
กู กลัวกู
กลัวจังเลยเพนนี่ไว้เหรอฮะเพนนี่ไว้เหรอ
โอ้ นี่กลัวกู
โอ้ย
กูจะหลอกมึงนี่กูหลอกมึงเลยอ้าว
หลอกโอ้ย
กอ นี่โอ้ยโอ้
โดนกูกูเป็นยักษ์
อ่ะ
โอ้
โดนกูโดนกูโดนกูนี่
โอ้
เอ้ย
ชอบร้องใช่ไหม
เอ้ยนี่มึง
โอ้ย
ให้กูเหนื่อยวะ
อืม
ไอ้จี้แม่งไม่ตายสักทีวะโดนกูหลอกอีกรอบนึง เพิ่มพี่เหนื่อยอ่ะ พี่เหนื่อยมากเลยเพิ่มไม่ยอมตาย
ล้ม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 
ไอ้จี้ไม่ยอมตายเพิ่ม
เป็นแบบใหม่
ไอ้
โอ้โห
แบบสควิดเกม
โอ้โหสควิดเกม
ไอ้เหี้ยลุมกันยับเลยโอ้ยเหี้ย
ผมอยู่ตรงอันนี้นะพี่ผมอยู่ตรงหุ่นซื้อเกม
ได้มึงเจอกู
หุ่นไหนวะ
ไอ้นี่ไงพี่
แล้วหุ่นกูแล้วเพนนี่ไว้กูก็
กูมาแล้วไมเคิลเฮ้ยโอ้ยเหี้ย
เดินอย่างช้าเลย
ไอ้เหี้ยโดน jump scare ไอ้จี้ jump scare
ว้าวว้าวว้าวเสร็จไปอีกหนึ่งลาย
เชื่อ The Maker ตาย ลาก่อนนะพี่เจชายที่ฉลาดที่สุดในโลกไม่ฉลาดแล้ว
กูกัดมันแล้ว เฮ้ยทำไมเลือดมันเพิ่มมาไอ้เหี้ยกู
โปรเจกต์
เริ่ม map ใหม่เริ่ม
เหนื่อยนะเนี่ย
map ใหม่
จะมาจากฆ่าผมนักเหรอ
ต่อยกูกูหลอกลายแล้ว
จังเลยหลอกแค่นี้
อยู่ในโรงกลัวสิ
เอ้ย
เอามาเลย
กลัวจังเลย
กลัวก็จะกลัวจังเลย ตีก็ตีก็เลยไม่ตีกูตีมึง โอ้โอ้โอ้ โอ้
ว่าไงนะพี่
มีกานี่นี่นี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
่ กูหลอกมึงอีก กลัวกูกลัว ตีตีตี
กลัวจังเลย
นี่ออกมาจากหลุมศพมา เอาไปนี่ลูกโป่งให้นะ
โอ้ย
อันนี้เอาหลอกอีก
โอ้ยตัวเคาน์เตอร์ผมไม่หยุดเลยช่วยผมด้วย เมื่อไหร่พี่เจจะฆ่ากูได้วะเนี่ยเฮียกูชักจะเริ่มสงสารแล้วนะ
นี่นี่นี่ กัดเลย ตีอีกตีตีตีเอาลูกโป่งไป
อยากรู้มากเหรอ
นี่ลงศพมากระโดดกลัวตีกลัว
เออ
นี่กูหลอกมึงอีกรอบนึงนี่หลอกเลย โอ้ยกูเหนื่อยเหี้ยเมื่อไหร่มึงจะตายสักที เอ้ยกูเหนื่อยแล้ว
อ๋อมีโตนี่แบบนะเล่นมากแล้ว
เมื่อกี้โดนฟ็อกซี่จำ
ตัวนี้แหละแก้ทางไอ้หุ่น
ออกเกม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจออกเกมเหรอ
เอาไอ้เหี้ย แก้ทางออกเกมไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าเพิ่งออกดิพี่เจกำลังมันเลยล้มไอ้จี้ให้ได้เราต้องช่วยกันพี่เจเราสองคน
เอาเลยน้องเปิ่มแล้วก็น้องจีก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับรายการโกนะแล้วก็ครั้งหน้าก็เจอกันใหม่กับ Roblox ไม่รู้จะเล่น map อะไรนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า